ครับเมื่อนี้ก็ต้องพงผู้เลยครับก็ได้มีโอกาสมาเบิ่งตัวอย่างกำแพงเนาะพระอาจารย์มาจากสร้างกำแพง ของวัดป่าเพิ่นนะครับเอาแบบนี้แล้วครับ ความสูงสามเมตร ความกว้างสองเมตรห้าสิบอันนี้ตัวอย่าง ก็เบิ่งมือบังกันเนาะพระอาจารย์มันก็ว่าจะได้ ความสูงสามเมตรความยาวสามเมตรแต่ละห้องครับพี่น้อง กำแพงวัดเนาะเพิ่นอยากสร้างนี่คือมาเบิ่งตัวอย่างของเพิ่น ที่เพิ่นสร้างแล้วๆทั้งนี้ ที่วัดป่าบันทง แต่ตัวอย่างพระอาจารย์เพิ่นยังได้แบบนี้ ก็สิบ่ได้ เมื่อยเท่าใด การเฮ็ดก็ได้ก็สิพอได้ยกขึ้นได้อยู่ว่าซั่นกันแบบสมปูนเทปูน ใส่พิมพ์เหล็กก็คือสิเมื่อยครับพี่น้องเพราะฉะนั้นก็พระอาจารย์ว่าเอาแบบง่ายๆโลด ก็สิยกก็สิบ่กี่คนก็สิได้อยู่ว่าซั่น เสาแบบเสาแบบต่อ หัวชนหัวเลยครับแบบแผ่นสำเร็จใส่เลยว่าซั่นแผ่นซีแพ็คใส่เลย เพราะฉะนั้นเฮาก็ พี่น้องก็เบิ่งตัวอย่างไว้เด้อครับเพิ่นก็ ผู้ละช่องช่องหนึ่งประมาณ สามพัน ครับ สามพัน น้อยๆ อันความสูงก็สิ สามพัน สามพันหก สามเมตรสูงสามเมตรยาวสามเมตรนี่ ก็ สามพันหก นี่ละ แต่ละช่องนะครับก็เขียนชื่อผู้บริจาค เขียนชื่อไว้เตรียมไว้เป็นช่องไผช่องมันนะครับชื่อบริจาคคนที่มาบริจาค มาสร้างหรือว่าเป็น ผู้โอนเงินเข้ามาเป็นปัจจุปัจจัยที่ว่ามาซื้อของอุปกรณ์ พวกนี้ ก็สิได้เขียนซื้อไว้เป็นซ่องไผซ่องมัน หรือว่า ผู้บ่ถึงกะ คนละเล็กละน้อยก็ได้ครับคนละห้าบาทสิบบาทคนละร้อยสองร้อยก็แล้วแต่ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเท่ากับ เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ ตัวอย่างของกำแพงพระอาจารย์บัญชีสร้างแบบนี้เลยครับ บ่ใส่พิมพ์เหล็กแล้วก็บ่นั่นซื้อมาสำเร็จเลย เสากับเสาสำเร็จแผ่นกับแผ่นสำเร็จมา แล้วก็เทขั้น ฝังเสาแล้วเทขั้นทับ เทขั้นทับเรียบร้อยปูนแห้งปูนหยังเพิ่นก็เอาแผ่นมายักยกว่างยกว่างเลยครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ มาเบิ่งเด้อครับว่าเพิ่นอยากสร้างแบบนี้ แต่ว่าขาดจตุปัจจัยสิได้มาสร้างมาแปลงคือเพิ่น แต่เพิ่นก็ดีล่ะเพิ่นมีปัจจุปัจจัยเนาะครับที่วัด บ้านทง แต่วัดโนนหินแดงก็ยังบ่มีจังซี่แต่เพิ่นก็เพิ่นก็อยากทำจังซี่เพิ่นก็เริ่มต้น เลยมาเบิ่งตัวอย่างพาพี่น้อง เอฟ ซี มาเบิ่งตัวอย่างทุกท่านทุกคนนะครับตัวอย่างของเพิ่น เฮ็ดไว้แล้วเพราะฉะนั้นก็ ช่วยกันนะครับเด้อสร้างบุญสร้างกุศลนำกัน สร้างทางขึ้นสวรรค์ เพื่อว่าวันหน้าเฮาก็สิได้ อยู่ดีสำบายได้กินได้ทานไปแล้วหรือว่าจะได้โชคได้ลาภ นำเพิ่นก็ว่าได้นะครับมีบุญมีกุศลสร้างไว้หลายๆ แต่ละมื้อแต่ละเว้นเนี่ย เฮาก็เที่ยได้โชคได้ลาภนำเพิ่นเที่ย ก็สิได้สร้างนำเพิ่นนะครับ เป็นยังบุญยังคุณ ได้ ให้แล้วเพิ่นว่าจะให้ได้ได้ปีละเล็กละน้อยก็เอา ปีละ เก้าซองสิบซองยี่สิบซองก็ดีอาจารย์เพิ่นว่าเนี่ย จะเป็นซองซองละสองอันนี้ของเพิ่นคือซองซองละสองเมตรนะครับสองเมตรห้าสิบ สามเมตรนี่แหละประมาณสามเมตรนะครับ ซองละสามเมตรก็มีสองเมตรห้าสิบก็มีของเพิ่น รุ่นต่ำก็ว่าได้ ความสูงสองเมตรห้าสิบความกว้างก็ประมาณสองเมตรห้าสิบ ครับตัวอย่างคือของเพิ่นของเพิ่นเฮ็ดแล้ว กัน มีเงินเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบนี้นะครับแต่ว่ามื้อนี้ก็ไปเบิ่งตัวอย่างไปหาร้านร้านเขาเบิ่งไปเบิ่งตัวอย่างนำเขาว่าราคาเท่าใดสิเบิดเท่าใดแต่ละช่องนี้ ก็เลยไปปรึกษากันนะครับปรึกษาทางร้านเขา ร้านเขาก็มีคำแนะนำมาหรือว่ามีเป็นบิลมาเขียนให้ สิเบิดเงินเท่านั้นช่องหนึ่ง แต่ว่าเขาก็สิมาเสีย ซื้อปูนมาเทคานล่ะครับ เทคานเทเสาเทคาน ถมเสาไว้แต่เบะเสาเขาก็เอามาให้ สำเร็จแล้ว มีแต่เขาเทคานใส่ เดี๋ยวสูงกับต่ำคือเพิ่นกะ กะปรึกษากันเนาะครับ นี่แหละครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็คือสิได้เห็นแล้วเนาะ ว่าความจำเป็นคือว่าความอยากเสร็จอยากแล้ว ล้อมหัวล้อมห้าไว้เพื่อศึกษาสัตว์สาว่าสิ่งกะหลาย คนก็สิบ่ได้ลวง เลี้ยงไม้เลี้ยงไหนเพิ่นก็หลายว่า คนมีเขาไปเขาไปลักตัดลักหยังของเพิ่น เพิ่นก็สะสมไว้ให้มันใหญ่มันเป็น ห่มโพห่มไส้เนาะก็ว่าได้จะเลื่อนลงเลี้ยงไปหน้าไว้ลูกให้หลานเบิ่งมื้อหน้า เนี่ยของเพิ่นเพิ่นก็ เฮ็ดไปได้หลายเติบเนาะ แต่ว่าของพระอาจารย์มันก็จังบ่มี ก็เลยมาเบิ่งตัวอย่างว่าสิเฮ็ดแบบนี้ จะแบบนี้ พี่น้องสิจังว่าจังใด สิมี จิตใจศรัทธามาสร้างเพิ่นบ่คันมีจิตใจศรัทธามาสร้างเพิ่นก็ ก็เสียลงบัญชีบัญชีพระอาจารย์ไว้ให้ โทรมาเช็คโทรมาถามเพิ่นได้ เดี๋ยวซอยเพิ่นเท่าใด คนละร้อยสองร้อยคนละห้าร้อยสิบคนละห้าร้อยคนละพันก็ตามใจนะครับเจ้าเลยถ้า ผู้สิมาบริจาค หรือสิส่งเงินมาเข้าบัญชีเพิ่นก็ได้ ทางวัดป่าโน่นดินแดง โน่นหินแดงว่าซั่นเพิ่นว่า บ้านทอนนาเพิ่น อำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรเนาะครับ พงผู้รวยก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพื่อเป็นแนวทาง หรือเป็นต้นบุญให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้ได้ทำบุญนำเพิ่น เมื่อหน้าเมื่อในเฮากะ สิคอยนั่นมีโชคมีลาภนำเพิ่นนะครับแต่งวดนี้ผมก็ได้ปล่อยไปแล้ว ปล่อยพี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันในคลิปนะครับพระอาจารย์บรรณกนิมิตได้ฝันดี คาดว่าสิก็คือสิบ่ก็คือสิได้โชคนะครับงวดต่อไป พงพารวยก็ได้มานำเสนอให้พี่น้องให้เบิ่งได้ชมกันเอาตัวอย่าง หัวเคยเทไปเทศแล้วๆมาให้เบิ่ง คือว่าพระอาจารย์มันต้องการแบบนี้เด้อพี่น้อง เขียนชื่อไว้ ชื่อนามสกุลผู้บริจาคแต่ละช่องนะครับกันเอาคนเดียวเป็นช่องก็ได้เขียนชื่อใส่เป็นช่อง นะครับนี่ก็ เลยมาตัวอย่างมาถ่ายตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งได้ชมกัน คือเพิ่นอยากสร้างหัวกำแพงแบบนี้เนาะครับ พงพระรวยก็ได้มานำเสนอให้เบิ่งนะครับนี่ตัวอย่างของเพิ่น ทางนี้เพิ่นก็เฮ็ดไปหลายเติบแล้วก็สิแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ มีคนใจบุญสุนทานอยู่ดอกหลายท่านหลายคนเนาะครับ ได้สร้างได้แปลงซอยกัน คนละนิดคนละหน่อยคนละ อ่าคนละร้อยสองร้อยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ศรัทธานะพี่น้องพระอาจารย์มันก็บ่ได้ว่า เดี๋ยวเห็นก็เหมาะสมหรือว่าน้ำใจ อยากทำบุญเท่านั้นเท่านี้เพิ่นก็ มีรายนามก็ส่งมาให้ผมครับส่งมาส่งพงพารวยก็ได้เราอยากสั่งทำบุญนำพระอาจารย์เด้อ หรือส่งมาในไลน์ก็ได้ ใน YouTube ผมก็จะไปลง YouTube ให้ ให้พระไม่แจ้งให้พระอาจารย์เบิ่ง เพราะว่าคันมีคน บริจาคมา ผมก็จะได้ขอบัญชีเพิ่น ให้พี่น้อง เอฟ ซี นี่โอนมาให้ พี่น้องอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้ หรืออยู่เมืองไทยก็ดีนะครับหลายท่านหลายคนซอยกันคนละไม้คนละมือ ซอยสร้างน้ำทำบุญไปเขาก็จะได้บุญได้กุศล เพื่อมื้อนี้วันหน้า ก็จะได้มี บุญมีกุศลได้เงินได้ทองเนาะครับ มาเบิ่งซอยกันพิจารณาซอยกันนะครับพระอาจารย์มันก็มาเบิ่งนำกันนะครับ เบิ่งตัวอย่างของงานเพิ่นที่เสร็จแล้ว ของตัวอย่างเพิ่นเสร็จแล้วนะครับ แต่ของงานพระอาจารย์เพิ่นก็อยากได้แบบนี้บ่ได้เสร็จ ก็เลยมาว่าฝากบุญเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเพื่อว่าอยากสร้าง น้ำทำบุญนำเพิ่น บอกคนละลิ้นละหน่อย ซอยกันไปค่าปูนค่าหินค่าทราย แน่ล่ะค่าเป็นแผ่นสี่แหกนะครับค่าเสา คนหนึ่งได้ซองหนึ่งกะยังดีหลายเนื้อมือสาธุครับ หรือว่า ตองหนึ่งก็ตกประมาณ สามพัน อันความกว้างความกว้างความสูงสองเมตรห้าสิบ ความยาวสามเมตรนี่ ก็จะตกอยู่ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท บ่มีทับหลัง บ่มีว่างทั้งทั้งทั้งสุด ถ้าสูงสามเมตร ความยาวสามเมตรก็ซ่องละ สามพัน สามพันสี่ หรือ สามพันหกร้อย นะครับ แต่ค่าปูนค่าไส้ที่มาเทขั้นเฮาก็คิดต่างหาก คือว่าใส่งบประมาณอยู่ ซ่องละหลายเติบเนาะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เพื่อสิได้ยินนะครับ สนใจอยากทำบุญทำทานนำเพิ่น พงผู้รวยก็เลยมานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน เพื่อมื้อหน้า หรือมีโชคมีชัยเฮาก็สิได้สร้างนำเพิ่น โอนปัจจุปัจจัยมาซอยเพิ่นก็ดีครับพี่น้อง นี่แหละตัวอย่างมันครับ
อันนี้เขาตั้งเครื่องเหรอ
เสานี่คือสิเป็นตั้งอยู่ ตารางวะ
ข้านบ่พวก
ตั้งเพียงดินนี่กันละ ตั้งเสาแล้วก็ตั้งตั้งเสาแล้วก็แปะแต่ก็เทขั้นทับ เทปูนทับขั้นเททับเสาพร้อม คิดว่านะจะเป็นจังซั่นนะ
มาเบิ่ง
คันฝังก็สิฝังอยู่หน่อย ก็คือสิบ่ฝังแต่ว่าสิเพิ่นสิตั้งแบบเสาคือยังตั้งไว้แล้วก็เฮ็ดขั้นอ้อมอ้อมแล้วก็เทปูนทับ คือสิฝังอยู่นั่นล่ะ
เบิ่งบ่ออก
คาดว่าคือสิฝังอยู่ก็บ่จักดอกว่าฝังยี่สิบ สามสิบนี่ ฝังแล้วแล้วก็พ่อนั่นก็เขาก็ตั้งพอมันอยู่แล้วก็ตั้งกันเทขั้นไว้
แค่หนาเนาะ
ขั้นหนา
แข็งแรงขนาดนี้
ความหนาก็แข็งแรงก็ว่า
เป็นฟุตพุ่นเด้นี่
ครับ
ข้านนี่เป็นฟุตเลยแม่
สามสิบเซน ประมาณนั้น นี่แหละครับพี่น้องก็ เขาเบิ่งมาชมแล้วก็พี่หน้าเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมาทำบุญทำทานนำกัน
มันก็สามเมตรจะได้ล่ะพง
คนละ เม็ดละหน่อยครับความสูงโอ้ห้องนี่เต้ ห้องสามเมตรแต่ถ้าเบิ่งก็
ถึงนี่สามเมตรเดี๋ยวมันก็ยังบ่ถึง
คือยังไกลนะ ครับห้องละสามเมตรละ
อันนี้ก็นาหาอยู่ด้วยนี่แม่
เพราะว่าเพราะว่าความสั้นนี่สองเมตรสิบบ่มีทางลานบอก
เออแต่สามเมตรเบิดบ่
มีแต่สามเมตรเบิด นอกจากว่าความสูงสิเท่าใด
สูงเอา
สองห้าสิบบ่คือสิสามเมตร
สองเมตรห้าสิบ สองเมตรห้าสิบทับหลังพร้อม
สามเมตรเท่าใดก็ตกตัวสี่พันเท่าใดสี่พันหกบ่หรือสี่พัน หรือสี่พันสามเออประมาณนั้น
ประมาณนั้นประมาณนั้นเออ เอาสองเมตรห้าสิบไทยเขาทับหลังพร้อม
ครับถ้าหลังพร้อม
ว่างทับหลังพร้อมครบบริบูรณ์เลย
ก็จะครบพอดี
พอดีเลย
ล่ะว่าเฮาอยาก อยากใส่แบบใส่แก้วใส่หยังว่างก็ได้เฮาบ่เฮาให้ให้
บ่ต้องใส่ดอก บ่ต้องใส่ดอก
บ่ใส่ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่ามันน้อยอยู่แล้วบ่มีผู้ใดสิไปไต่คือว่าน่ะ ครับพี่น้องก็
นาหายเด้นี่
เฮ้ยผม
สมบัง
ฮะ
เสาว่านาหายเด้นี่เขาเลี้ยวมันก็ยังหน่อยสิเด้
นะฮะตี โอ้ยแม่นล่ะเขาเบิ่งในรถเนาะ
เนาะ
เออ
เลี้ยวมากคือหน่อยแต่ว่ามันมันใหญ่อยู่เด้
เอาหน้าใหญ่อยู่ หน้าห้าหรือหน้าหกบ่แล้วอันนั้น
เออ
บ่ห้ากับหกละ
สองมือหนึ่งนาหายนี่ล่ะ
หน้าหกมันอยู่คืบนึง
อืมเงินนาหา
เออ
แต่ถ้าเอานาหก
ครับพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณนะครับที่เขามาเบิ่งช่องพงพารวยนะครับเพื่อว่ามาไล่สดให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อว่าสิได้รู้จักว่านี่ล่ะคือโครงการของพระอาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้ครับมาเบิ่งตัวอย่างครับมื้อนี้
แต่ว่าแต่ว่าเสาตั้งน่ะเพิ่นไปเทข้านทับเลย
ก็มากับ พระอาจารย์เพิ่นล่ะก็หมอสมหวังครับ
เพิ่นบอกว่า
ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับที่เขามาเบิ่งมาชมช่องพงพารวยครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็น บ่พลาดการติดตามหรือว่าพลาดการคลิปใหม่ๆเด็ดๆได้ตัวเลขได้ดีก็สิมาฝากพี่น้องอีกต่อไปนะครับ
ยากอยู่ที่เขาต้องมีแนวการ
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนครับเอาไว้คลิปหน้ามาพบกันใหม่ครับกราบสวัสดีครับ
ของว่ามันที่ รับน้ำ
เออก็จังซั่นแหล้วเขา